เดี๋ยวเรามาลองคำนวณคร่าวๆนะครับว่าไฟห้อยระย้าตัวนี้มันกินไฟกี่บาทต่อเดือนนะครับหลอดไฟนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับยาวห้าเมตรมีทั้งหมดสิบห้าดวงทั้งหมดมันก็จะเป็นสี่สิบห้าวัตต์ใช่ไหมผมเปิดวันละสี่ชั่วโมงครับเพราะว่าเปิดตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสามทุ่มครับไฟทั้งหมดมันสี่สิบห้าวัตต์ใช่ไหมแล้วก็คูณสี่ชั่วโมงไปก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์ชั่วโมงนะครับเมื่อเราคำนวณวัตต์ได้หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วครับเราต้องไปคูณกับสามสิบนะครับสามสิบวันเพราะเราอยากรู้หนึ่งเดือนใช่ไหมมันก็จะได้ ห้าพันสี่ร้อย วัตต์ชั่วโมงนะครับ ห้าพันสี่ร้อย วัตต์ถ้าเราแปลงเป็นหน่วยหนึ่งหน่วยมันก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน วัตต์ใช่ไหมครับก็จะเป็น ห้าจุดสี่ เมื่อเราได้ ห้าจุดสี่ หน่วยนะครับเราลองมาสมมติดูนะครับว่าถ้าค่าไฟมันหน่วยละ สามจุดแปดศูนย์ บาทเนี่ยค่าไฟนี้แบบค่าไฟพื้นฐานบวกกับค่า เอฟ ที แล้วก็ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับลองสมมุติว่า สามจุดแปดศูนย์ ดังนั้นก็จะเป็นสี่ชั่วโมงคูณสามสิบวันจะเป็น ห้าจุดสี่ หน่วยแล้วใช่ไหมจากนั้นเราก็เอามาคูณ สามจุดแปด บาทนะครับสรุปหนึ่งเดือนต้องเสียค่าไฟให้ไฟห้อยระย้าตัวนี้นะครับ ยี่สิบจุดห้าสอง สตางค์แต่ผมว่าจะสั่งมาเพิ่มอยู่ครับตัวนี้สามารถต่อได้ด้วยนะถ้าใครสนใจนะครับไฟห้อยระย้าตัวนี้กินไฟมันไม่กินไฟเลยนะครับแค่สามวัตต์เองต่อดวงอ่ะเป็นไฟ แอล อี ดี อีกต่างหากเนี่ยขนาดเปิดร่วมกับไฟฟ้าตัวอื่นนะยังสว่างขนาดนี้ถ้าปิดนี่จะเห็นแสงสีเหลืองชัดเจนเลยครับนี่ตอนนี้ก็ส่งฟรีอยู่ด้วยมีให้เลือกตั้งแต่หนึ่งเมตรถึงหนึ่งร้อยเมตรเลยครับใครได้ไปแล้วก็จะต่อก็สามารถเสียบต่อได้เลยสายไฟก็หนาๆแบบนี้เลยครับกันน้ำได้ด้วยจะเอาไปกางเต็นท์จัดงานปีใหม่หรือว่าตั้งแคมป์เนี่ยครับเหมาะมากเลยนี่มีให้เลือกสามสีเลยครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเหลืองแล้วก็สี warm light อะไรพวกนี้ครับมีหมดเลย